สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้วันเสาร์ออกไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ส่วนพี่ติ๊กมีนัดช้อปปิ้งกับญาติๆข้างนอกค่ะ แต่ก่อนที่พี่ติ๊กจะออกไปช้อปปิ้งเนี่ยพี่ติ๊กมีเคล็ดลับการซื้อปลาให้สดมาฝากค่ะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งค่ะ เนื้อปลาต้องไม่แข็งและไม่เละค่ะ พอใช้นิ้วกดไปที่ตัวปลา เนื้อปลาจะต้องมีความยืดหยุ่นและเด้งกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว ไม่เป็นรอยบุ๋มของนิ้วมือเราค่ะ เคล็ดลับข้อที่สอง ส่วนของตาปลาจะต้องใส ตาปลาต้องเปิดกว้าง ไม่มีสีขุ่นเทา ไม่ลึกโบแบบว่าตาปลาหลุดออกมาค่ะ เคล็ดลับข้อที่สาม มาดูในส่วนของเหงือกปลากันค่ะ ต้องสังเกตว่าเหงือกปลาต้องมีสีแดงสด ย้ำว่าต้องมีสีแดงสดนะคะ และไม่มีสีเขียวคล้ำค่ะ ส่วนครีบจะต้องปิดสนิทด้วยค่ะ เคล็ดลับข้อที่สี่ มาดูในส่วนของท้องปลาค่ะ ท้องปลานั้นจะต้องไม่แตกค่ะ เคล็ดลับข้อที่ห้าค่ะ ข้อสังเกตต่อไปก็คือเกล็ดของปลาที่เราจะซื้อ ให้สังเกตว่าเกล็ดปลาต้องเป็นมันเงาค่ะ และเกล็ดปลาจะต้องเรียบ นอกจากนี้เกล็ดปลาก็จะต้องไม่หลุดออกมาจากตัวปลาค่ะ เคล็ดลับข้อที่หกค่ะ ให้สังเกตดูว่าปลาตัวที่เราจะซื้อมีเมือกทั้งตัวหรือเปล่า ถ้าปลาตัวนั้นยังมีเมือกปลาอยู่ทั่วทั้งตัว และยังดูชุ่มชื้นอยู่ ก็แสดงว่าปลาตัวนั้นเข้าเกณฑ์ปลาสดแล้วค่ะ มาถึงเคล็ดลับข้อที่เจ็ด คือเคล็ดลับข้อสุดท้ายค่ะ พูดถึงในกลิ่นของปลาให้ดูว่าปลามีกลิ่นคาวจากธรรมชาติของมันไหม ถ้ามีปลาตัวนั้นไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าก็แสดงว่าปลายังสดอยู่ค่ะ